พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ๋ย โอ้โห วันนี้ขอพาเล่าเรื่องแบบด่วนมันเข้มขยี้หัวใจ แต่ฟังแล้วต้องอุทานว่า เออ มันใช่ว่ะ ลองนึกภาพตามนะ เช้าวันหนึ่งข่าวสั้นๆ ผ่านตาเราไปแบบไม่สะดุด จีนยังคงสะสมทองคำต่อเนื่อง หลายคนฟังแล้วก็เฉยๆ เอ๊ะ ทองอีกแล้วเหรอ ก็เห็นซื้อทุกเดือนไม่เห็นแปลกตรงไหน แต่เดี๋ยวก่อน โอ้โห ถ้าคิดแค่นั้นบอกเลยว่าเรากำลังมองแค่ปลายเล็บ เพราะข้างใต้ข่าวสั้นๆ นั้นมันคือแรงสั่นสะเทือนระดับโลก ลองถามตัวเองตรงๆ ประเทศใหญ่อย่างจีนเนี่ยเขาไม่รู้หรอกเหรอว่าเอาเงินไปฝาก เอาเงินไปลงทุน มันได้ดอกได้ผลตอบแทน แล้วทำไมต้องเอาเงินมหาศาลไปแลกเป็นทองคำที่มันไม่ออกลูกไม่ออกดอก นี่แหละพ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห จุดนี้แหละคือหัวใจของเรื่อง จีนไม่ได้ซื้อทองเพราะกลัวจนสติแตก จีนไม่ได้ตื่นตูม แต่จีนอ่านเกมออก เขากำลังบอกโลกทั้งใบแบบไม่ต้องพูดออกมาดังๆ ว่าเงินกระดาษทั้งหลาย เอ็งน่ะมันไม่มั่นคงเหมือนเดิมแล้วนะ ทองคำคืออะไร ทองคือของจริงจับต้องได้ ไม่มีใครพิมพ์เพิ่มได้ตามอำเภอใจ ไม่มีใครสั่งให้ค่าเพิ่มหรือค่าลดด้วยคำสั่งเดียว โอ้โห ฟังตรงนี้แล้วเริ่มหนาวหลังไหม เพราะพอจีนขยับ โลกทั้งโลกต้องขยับ ตามเงินทั้งหลายเริ่มไหล เริ่มย้าย เริ่มไม่อยู่นิ่ง เหมือนน้ำในอ่างที่มีคนค่อยๆ เอียงพื้น แล้วผลมันมาตกที่ใคร ใช่แล้ว มาตกที่ค่าเงินประเทศต่างๆ รวมถึงเงินบาทของเราด้วย หลายคนโวย เฮ้ย ทำไมเงินบาทมันแกว่งจัง เศรษฐกิจก็ไม่ได้พัง ทำไมเงินขึ้นๆ ลงๆ เหมือนคนเป็นไข้ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห ขอพูดกันตรงๆ แบบบ้านๆ เงินบาทไม่ได้แกว่งเพราะไทยอ่อน แต่มันแกว่งเพราะไทยอยู่ในสายตาประเทศที่ไม่มีใครสนใจ ค่าเงินมันนิ่งนะ นิ่งแบบเงียบ เงียบจนไม่มีใครเหลียวแล แต่ประเทศที่เงินโลกจับตา เอาเข้า เอาออก ทดลองแรง ประเทศนั้นแหละ ค่าเงินจะสั่น จะไหว จะกระเพื่อม ไทยเราอยู่ตรงไหน เราอยู่ตรงกลางทางผ่านของกิน ของใช้ โรงงาน การเดินทาง การค้า เงินใหญ่ๆ เขาไม่มองข้ามเรา พอจีนสะสมทอง พอเงินโลกเริ่มไม่เชื่อของเดิม เขาก็ต้องหาที่พัก หาที่รองแรง เงินบาทเลยโดนเต็มๆ โอ้โห มันไม่ใช่เรื่องเล็ก และมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ วันนี้อาจดูเหมือนแค่ตัวเลขขึ้นลง แต่จริงๆ แล้วมันคือสัญญาณว่าโลกกำลังเปลี่ยนทิศ ใครมีของจริง ใครมีราก ใครยังยืนอยู่ได้ คนนั้นแหละจะถูกทดสอบก่อน พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห ตอนนี้ยังไม่ต้องกลัว แต่ต้องรู้ทัน ต้องฟังให้ออกว่าเงินกำลังพูดอะไรกับเรา นี่แค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น เรื่องทอง เรื่องจีน เรื่องเงินบาท มันยังมีของแรงกว่านี้รออยู่ข้างหน้า พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห ตอนนี้ขอพาไหลต่อแบบไม่พัก เพราะเรื่องมันเริ่มเดือดขึ้นแล้ว ฟังแล้วต้องร้องว่า เอ๊ะ อ้าว เฮ้ย กันเป็นแถว จากตอนที่แล้วเรารู้แล้วว่า จีนสะสมทองไม่ใช่เพราะกลัวจนสั่น แต่เพราะเขาเห็นอนาคต ทีนี้คำถามมันกระแทกหัวใจขึ้นมาอีกแล้ว พอทองคำขยับ ทำไมค่าเงินทั้งโลกมันถึงดิ้นเหมือนปลาถอดในกระทะ ลองนึกภาพง่ายๆแบบบ้านๆนะ ทองคำเนี่ยมันเหมือนหลักเสาเข็มของบ้าน เสาเข็มขยับนิดเดียว พื้นผนังหลังคามันร้าวตามหมด ค่าเงินก็เหมือนกัน พอจีนซื้อทองปุ๊บ โอ้โห เงินก้อนใหญ่ๆ ทั่วโลกมันเริ่มกระสับกระส่าย เหมือนคนได้ยินข่าวลือว่า บ้านนี้อาจไม่แข็งแรงแล้วนะ ใครจะกล้านั่งทับเงินก้อนโตไว้เฉยๆล่ะ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห เงินมันไม่เคยรักใครจริง มันรักความปลอดภัย มันรักที่ที่มันรู้สึกว่า เออ ตรงนี้ไม่พังง่าย พอทองคำถูกซื้อหนักๆ มันเหมือนคนทั้งโลกได้ยินเสียงกระซิบพร้อมกันว่า เงินกระดาษทั้งหลาย เอ็งเริ่มไม่น่าไว้ใจเหมือนเดิมแล้วนะ เท่านั้นแหละ เงินก็เริ่มย้ายๆจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง ย้ายจากสกุลนี้ไปสกุลนั้น ย้ายเหมือนฝูงนกที่รู้ล่วงหน้าว่าพายุจะเข้า บางประเทศค่าเงินแข็งปึก บางประเทศค่าเงินอ่อนยวบ บางประเทศแกว่งเหมือนคนเมา โอ้โห มันไม่ใช่เพราะประเทศนั้นดีหรือเลวอย่างเดียว แต่มันคือผลจากแรงดึงของเงินโลก แล้วทองเกี่ยวอะไรตรงไหน เกี่ยวตรงที่ทองคือของที่ทุกคนเชื่อพร้อมกัน ไม่ต้องนัด ไม่ต้องตกลง พอคนหนึ่งซื้อ อีกคนก็เริ่มขยับ พอรายใหญ่ขยับ รายเล็กก็ต้องวิ่งตาม เหมือนตลาดนัดตอนฝนจะตก แม่ค้าเริ่มเก็บของ คนซื้อเริ่มรีบ ทั้งที่ฝนยังไม่ลงเม็ดสักหยด พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห นี่แหละคือเหตุผลที่ค่าเงินโลกมันไม่อยู่นิ่ง ไม่ใช่เพราะข่าวร้ายข่าวเดียว แต่เพราะความเชื่อมันเริ่มสั่นพร้อมกัน และอย่าลืม โลกการเงินมันไม่รอใคร ใครช้า ใครไม่รู้ตัว เงินมันก็จะเหยียบหน้าแล้วเดินผ่านไปเฉยๆ พอทองคำขยับ ประเทศไหนพึ่งพาเงินกระดาษหนัก ประเทศไหนฐานยังไม่แน่น ก็จะเริ่มรู้สึกเหมือนพื้นใต้เท้ามันยวบ ส่วนประเทศที่มีของจริง มีข้าว มีอาหาร มีโรงงาน มีทางผ่าน เงินมันก็จะเข้ามาลอง มาจับ มาทดสอบ โอ้โห นี่แหละจุดที่หลายประเทศเริ่มสะดุ้ง อย่าเพิ่งคิดว่าเรื่องนี้ไกลตัว เพราะทุกครั้งที่ทองขยับ มันคือสัญญาณว่าโลกกำลังเปลี่ยนใจ จากของลอยๆ ไปหาของที่จับต้องได้ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห ตอนนี้เราแค่เริ่มเห็นคลื่น แต่คลื่นลูกใหญ่กว่านี้ยังมาอีก และเมื่อมันมาถึงจริง ค่าเงิน ใครจะยืน ใครจะล้ม มันจะเห็นชัดกว่านี้อีกหลายเท่า พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห ตอนนี้ยังไม่ต้องกลัว แต่ต้องรู้ทัน ต้องฟังให้ออกว่าเงินกำลังพูดอะไรกับเรา นี่แค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น เรื่องทอง เรื่องจีน เรื่องเงินบาท มันยังมีของแรงกว่านี้รออยู่ข้างหน้า พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห มาถึงตอนนี้นะ บอกเลยว่าเริ่มเข้าโซนของจริงแล้ว ฟังแล้วต้องทำหน้าตาแบบ เอ๊ะ อ้าว เฮ้ย เพราะเรื่องมันไม่ใช่เล่นๆ สองตอนก่อนเราคุยกันว่า จีนสะสมทอง เพราะเขากำลังเปลี่ยนเกม และทองคำขยับทีเดียว ค่าเงินทั้งโลกมันดิ้นเป็นลูกโซ่ ทีนี้มาถึงคำถามที่คนไทยเจ็บจี๊ดที่สุด ทำไมเงินบาทถึงแกว่งแรงกว่าที่คนคิด เอ้า บางคนบอก เศรษฐกิจไทยก็ไม่ได้พังนี่หว่า ท่องเที่ยวก็มี โรงงานก็ยังผลิต แล้วทำไมค่าเงินมันเหมือนคนใจสั่น วิ่งขึ้นวิ่งลงจนมึนหัว พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห ขอเล่าให้เห็นภาพแบบบ้านๆ แต่แทงใจดำแบบตรงๆ เงินบาทมันเหมือนเรือที่อยู่กลางทางน้ำใหญ่ น้ำไหลแรงทีเดียว เรือมันก็โคลง ไม่ได้แปลว่าเรือห่วย แต่มันแปลว่าเรืออยู่กลางกระแสที่ใหญ่ ไทยเราอยู่ตรงจุดที่เขาเรียกว่าทางผ่านสำคัญ ของจะไปของจะมาต้องผ่านแถวนี้ เงินจะเข้าเงินจะออกก็แวะทดสอบแถวนี้ มันเลยไม่ใช่แค่ค่าเงินประเทศเล็กๆ ที่ใครก็ไม่สนใจ โอ้โห บางทีไทยนี่แหละ คือสนามที่เขาเอาไว้ลองแรง ลองนึกภาพอย่างนี้ ถ้าคุณเป็นคนรวยระดับโลก มีเงินก้อนโตแบบมหาศาล คุณจะเอาเงินไปลองที่ไหน คุณจะไม่ไปลองในที่ที่เล็กจนเข้าไปแล้วออกไม่ได้ แต่คุณก็ไม่อยากไปลองในที่ใหญ่จนขยับอะไรไม่ได้ คุณจะหาที่ที่พอเข้าได้และพอเขย่าได้ เข้าใจนะ พอเข้าได้ พอเขย่าได้ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห นี่แหละคือเหตุผลหนึ่งที่เงินบาทโดนแรงกระแทกบ่อย ไทยตลาดเงินเรามีน้ำหนักพอให้เขาเข้ามาเล่น แต่ไม่ใหญ่เกินไปจนเขาเขย่าไม่ออก มันเลยเกิดอาการแบบ เฮ้ย ขึ้นไว ลงไว เหมือนรถติดเทอร์โบ แล้วมันแกว่งเพราะอะไรอีก เพราะไทยเราเป็นประเทศที่เงินโลกมองเป็นตัวแทนภูมิภาค เวลาเขาอยากเสี่ยงกับเอเชีย เขาจะมองไทย เวลาเขาอยากถอยจากเอเชียเขาก็ขายไทย โอ้โห กลายเป็นเหมือนเรายืนอยู่หน้าประตู คนเข้าออกผ่านเราอยู่เรื่อยๆ บางวันข่าวโลกนิดเดียว ข่าวจีน ข่าวสงคราม ข่าวน้ำมัน ข่าวดอกเบี้ย เงินมันก็ไหลเข้าไหลออกเหมือนน้ำเปิดปิดก๊อก พอเงินก้อนใหญ่ขยับ ค่าเงินบาทก็สะบัดทันที และที่เจ็บกว่านั้นคืออะไร คือบางคนด่าไทยว่าอ่อนแอ ทั้งที่ความจริง ไทยไม่ได้อ่อน แต่ไทยมีบทบาทเลยโดนทดสอบ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห ประเทศที่ไม่มีใครสนใจ ค่าเงินมันนิ่งก็จริง แต่นิ่งแบบเงียบ เงียบจนไม่มีใครเอาไปใช้ทำอะไร เหมือนถนนที่ไม่มีรถผ่าน มันก็ไม่สึกหรอก แต่ถนนที่รถ10 ล้อผ่านทุกวัน มันก็ต้องมีรอย ต้องมีแรงสั่น เงินบาทก็เหมือนกัน การแกว่งของมันคือร่องรอยว่า มีรถใหญ่ผ่าน มีเงินใหญ่ผ่าน มีแรงใหญ่ผ่าน ไทยเรามีของจริงหลายอย่างนะ อาหาร น้ำ พื้นที่เกษตร การผลิต ชิ้นส่วน โรงงาน การเดินทาง ท่าเรือ การค้าชายแดน โอ้โห ของแบบนี้แหละที่โลกยังต้องการ พอโลกเปลี่ยนเกมจากความเชื่อไปหาของจริง ไทยเลยถูกจับตา ถูกลองแรง ถูกดึง ถูกผลัก ฟังมาถึงตรงนี้อย่าเพิ่งหมดหวัง เพราะนี่คือประโยคที่อยากให้จำให้ขึ้นใจ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห เงินบาทที่แกว่งไม่ใช่คำสาป แต่มันคือสัญญาณว่าไทยยังอยู่ในเกม และเกมนี้คนที่มีราก มีของจริง มีความอดทน สุดท้ายจะเป็นคนที่ยืนอยู่ได้ ตอนหน้าเราจะคุยกันต่อให้แรงกว่าเดิม ว่าอะไรคือความจริงที่คนส่วนใหญ่ไม่ยอมรับ ประเทศที่แกว่งแรงนี่แหละ บางทีอาจเป็นประเทศที่ระบบยังมีชีวิตอยู่ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห ตอนนี้เราแค่เริ่มเห็นคลื่น แต่คลื่นลูกใหญ่กว่านี้ยังมาอีก และเมื่อมันมาถึงจริง ค่าเงิน ใครจะยืน ใครจะล้ม มันจะเห็นชัดกว่านี้อีกหลายเท่า พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห ตอนนี้ยังไม่ต้องกลัว แต่ต้องรู้ทัน ต้องฟังให้ออกว่าเงินกำลังพูดอะไรกับเรา นี่แค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น เรื่องทอง เรื่องจีน เรื่องเงินบาท มันยังมีของแรงกว่านี้รออยู่ข้างหน้า พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห ตอนนี้ขอพาไปต่อแบบเข้มขึ้นอีกขั้น ฟังแล้วต้องกลืนน้ำลาย เอ๊ะ อ้าว ใจมันสั่นนิดๆ แต่สั่นแบบได้สติ หลายคนยังติดกับดักความคิดเดิม ค่าเงินนิ่งๆ สิถึงจะดี แกว่งแรงแบบนี้น่ากลัวนะเว้ย โอ้โห ขอพูดตรงๆ แบบไม่อ้อมค้อม ความคิดแบบนี้แหละที่ทำให้หลายประเทศตายแบบไม่รู้ตัว ลองคิดภาพง่ายๆ คนที่ยังมีชีพจร ชีพจรมันต้องเต้น ถ้าวันไหนชีพจรนิ่งสนิท เอ๊ะ ไม่ต้องเป็นหมอก็รู้แล้วใช่ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น ค่าเงินก็เหมือนกัน พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห ประเทศที่ค่าเงินนิ่งสนิท ไม่ขึ้นไม่ลง บางทีไม่ใช่เพราะแข็งแรง แต่เพราะไม่มีใครมาแตะ ไม่มีใครมาเล่น ไม่มีใครมาเสี่ยง มันเหมือนร้านค้าที่ไม่มีลูกค้าเข้า เงียบ สงบ นิ่ง แต่เงียบแบบนี้น่ากลัวกว่าร้านที่วุ่นวายซะอีก ประเทศที่ค่าเงินแกว่งแรงแปลว่าอะไร แปลว่าเงินโลกยังเห็น ยังสนใจ ยังลองของ ลองเข้า ลองออก ลองดึง ลองผลัก โอ้โห มันคืออาการของระบบที่ยังมีชีวิต ไทยเราอยู่ในกลุ่มนี้แหละ แกว่งแล้วเจ็บ แกว่งแล้วมึน แต่ยังไม่ล้ม ลองดูของที่ไทยมี ข้าว อาหาร น้ำ โรงงาน การผลิต การขนส่ง ท่าเรือ ถนน ทางผ่าน ของพวกนี้มันไม่ใช่ของลอยๆ มันคือของที่โลกต้องใช้จริงๆ พอโลกเริ่มไม่เชื่อของลมๆแล้งๆ พอเงินเริ่มกลัวคำสัญญา มันก็จะไหลหาของจริง แล้วที่ไหนมีของจริง เงินมันก็ต้องแวะมาดู มาลอง มาชั่งน้ำหนัก พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห การที่เงินบาทโดนเขย่า มันไม่ใช่เพราะไทยไม่มีค่า แต่มันเพราะไทยมีของให้เขาเขย่า ประเทศที่ไม่มีอะไร เงินไม่เข้า เงินไม่ออก ค่าเงินก็นิ่งจริง แต่นิ่งเหมือนน้ำในบ่อร้าง ไม่มีคลื่น ไม่มีชีวิต แต่ประเทศที่อยู่ในทางผ่าน อยู่ตรงจุดเชื่อม อยู่ตรงที่ใครจะไปไหนก็ต้องเหลียวมอง ค่าเงินมันก็ต้องสั่นเป็นธรรมดา แน่นอน มันเหนื่อย มันปวดหัว มันทำให้คนด่ารัฐ ด่าประเทศ แต่ถ้ามองลึกลงไปอีกชั้น นี่คือบททดสอบว่าเราจะยืนอยู่หรือหลุดออกจากเกม พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห อย่ากลัวการแกว่ง แต่จงกลัวการถูกลืม ประเทศที่ยังถูกเขย่า ยังถูกดึง ยังถูกทดสอบ ยังมีโอกาสปรับตัว แก้เกม และโตต่อ และถ้าไทยรู้จักตัวเองมากพอ รู้ว่าของเราคืออะไร รู้ว่าเรายืนตรงไหนของโลก การแกว่งวันนี้อาจกลายเป็นฐานให้เรายืนได้มั่นกว่าเดิมในวันหน้า ตอนต่อไปเราจะมาดูกันให้ชัด ว่าในเกมที่โลกกำลังเปลี่ยนขั้ว ไทยควรยืนยังไง ไม่ต้องเลือกข้าง แต่ไม่หลุดจากเกม พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห ตอนนี้เราแค่เริ่มเห็นคลื่น แต่คลื่นลูกใหญ่กว่านี้ยังมาอีก และเมื่อมันมาถึงจริง ค่าเงิน ใครจะยืน ใครจะล้ม มันจะเห็นชัดกว่านี้อีกหลายเท่า พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห ตอนนี้ยังไม่ต้องกลัว แต่ต้องรู้ทัน ต้องฟังให้ออกว่าเงินกำลังพูดอะไรกับเรา นี่แค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น เรื่องทอง เรื่องจีน เรื่องเงินบาท มันจะมีของแรงกว่านี้รออยู่ข้างหน้า Patriotic ครับน้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห มาถึงตรงนี้แล้วนะ ใครฟังมาตั้งแต่ต้น บอกเลยว่าคงเริ่มรู้สึกเหมือนกัน โลกมันไม่เหมือนเดิมจริงๆ และไทยเราไม่ได้ยืนอยู่ข้างเวที แต่ยืนอยู่กลางฉากแบบเลี่ยงไม่ได้ หลายคนชอบถาม แล้วไทยควรอยู่ข้างไหนล่ะ จะเอายังไงดี จะไปทางไหน โอ้โห ขอถอนหายใจยาวๆก่อน เพราะคำถามนี้แหละที่ทำให้หลายประเทศพลาดท่า พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห โลกวันนี้มันไม่ใช่เกมเลือกข้างแบบสมัยก่อน ไม่ใช่ว่าเลือกฝั่งนี้แล้วรอด เลือกฝั่งนั้นแล้วตาย วันนี้มันคือเกมของคนที่ยืนตรงจุดเชื่อม ลองนึกภาพสะพาน ใครอยากข้ามจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่ง สุดท้ายต้องเหยียบสะพาน สะพานไม่ต้องเลือกข้างใคร แต่ทุกคนต้องใช้สะพาน ไทยเรากำลังอยู่ในตำแหน่งแบบนั้น เราไม่ใช่ตัวเอกที่ออกมาประกาศเสียงดัง แต่เราเป็นทางผ่าน เป็นจุดพัก เป็นจุดเชื่อมของของกิน ของใช้ การผลิต การขนส่ง โอ้โห ตำแหน่งแบบนี้ไม่หวือหวา แต่สำคัญโคตรๆ จีนสะสมทอง เงินโลกเริ่มไม่เชื่อคำพูด เริ่มไม่เชื่อกระดาษ เริ่มมองหาของจริง แล้วอะไรคือของจริงของไทย ข้าว อาหาร น้ำ พื้นที่ผลิต โรงงาน ชิ้นส่วน ทางเดินเรือ ทางบก ของพวกนี้มันไม่ใช่คำสวยๆ มันคือของที่โลกขาดไม่ได้ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห ในวันที่เงินกำลังหาที่เกาะ ประเทศที่มีแต่คำสัญญาจะถูกมองข้าม แต่ประเทศที่มีของจริง ต่อให้ไม่พูดมาก เงินมันก็จะเดินมาหาเอง แต่ตำแหน่งนี้มันก็ไม่ง่าย เพราะการเป็นทางผ่าน แปลว่าโดนเหยียบ โดนลอง โดนเขย่า โดนต่อรอง ค่าเงินบาทที่แกว่ง มันคือรอยเท้าของคนที่เดินผ่านเรา ยิ่งรอยเยอะ แปลว่ายิ่งมีคนใช้ทาง บางคนเห็นแล้วกลัว เห็นแล้วด่า เห็นแล้วอยากหนี แต่ถ้าหนีจากจุดเชื่อม เราจะเหลืออะไร พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห ไทยไม่จำเป็นต้องเป็นใหญ่ ไม่จำเป็นต้องแข่งอำนาจ แต่ต้องรู้ตัวเอง รู้ว่าของเราคืออะไร รู้ว่าเรายืนตรงไหน รู้ว่าเราควรเพส ควรปิด ควรประคองยังไง ประเทศที่อยู่รอดในโลกแบบนี้ไม่ใช่ประเทศที่วิ่งเร็วที่สุด แต่คือประเทศที่ทรงตัวเก่งที่สุด ฟังให้ดีนะ การไม่เลือกข้างไม่ได้แปลว่าไม่มีจุดยืน แต่มันคือการยืนบนฐานของตัวเอง แล้วให้คนอื่นปรับตัวเข้าหาเรา โอ้โห นี่แหละเกมจริง เกมเงียบ เกมยาว เกมที่ไม่ต้องชนะวันนี้ แต่ต้องไม่แพ้วันหน้า ตอนสุดท้ายเราจะมาสรุปกันแบบแทงใจ ว่าแท้จริงแล้ว ค่าเงินบาทที่คนด่า มันอาจไม่ใช่ปัญหา แต่มันคือเสียงเตือนที่ดังที่สุดในยุคนี้ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห ฟังให้ดี เพราะตอนหน้าคือบทสรุปของทั้งเรื่อง ไทยควรยืนยังไง ไม่ต้องเลือกข้าง แต่ไม่หลุดจากเกม พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห ตอนนี้เราแค่เริ่มเห็นคลื่น แต่คลื่นลูกใหญ่กว่านี้ยังมาอีก และเมื่อมันมาถึงจริง ค่าเงิน ใครจะยืน ใครจะล้ม มันจะเห็นชัดกว่านี้อีกหลายเท่า พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห ตอนนี้ยังไม่ต้องกลัว แต่ต้องรู้ทัน ต้องฟังให้ออกว่าเงินกำลังพูดอะไรกับเรา นี่แค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น เรื่องทอง เรื่องจีน เรื่องเงินบาท มันยังมีของแรงกว่านี้รออยู่ข้างหน้า พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห มาถึงตอนสุดท้ายแล้วนะ ขอบอกเลยว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่จีนซื้อทอง แล้วเงินบาทแกว่งเล่นๆ แต่มันคือสัญญาณของโลกทั้งใบที่กำลังเปลี่ยนหน้า เปลี่ยนเกม เปลี่ยนเจ้ามือกันแบบเงียบๆ จนคนธรรมดาเผลอเมื่อไหร่ โดนกระแทกเต็มๆ ลองนึกภาพแบบบ้านๆ คุณยืนอยู่กลางตลาดนัดใหญ่ อยู่ดีๆ คนเริ่มเก็บแผง เก็บของเร็วผิดปกติ บางคนทำหน้าซีด บางคนรีบแลกเงิน บางคนรีบหอบของกลับ ทั้งที่ฟ้ายังไม่มืดเลยนะ เอ๊ะ อ้าว มันเกิดอะไรขึ้นวะ นี่แหละ ทองคำที่จีนสะสม มันเหมือนเสียงคนกระซิบทั่วตลาดว่า พายุมาแล้วนะ เตรียมตัวไว้ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ๋ย โอ้โห คนส่วนใหญ่ชอบมองค่าเงินบาทเหมือนดูหวย วันนี้ขึ้น เฮ้ย ดีใจ พรุ่งนี้ลง ด่ากันเละ แต่ความจริงมันเจ็บกว่านั้น เงินบาทไม่ใช่หวย เงินบาทคือเครื่องวัดไข้ของประเทศ ถ้าเงินบาทสั่นแรง อย่าเพิ่งด่าว่าประเทศพัง ให้ถามว่าอะไรในโลกมันกำลังเขย่าเราอยู่ เพราะค่าเงินมันไม่ใช่แค่เรื่องท่องเที่ยว ไม่ใช่แค่เรื่องส่งออก มันคือสนามที่เงินก้อนใหญ่ระดับโลกเขาลองแรงกัน เขาเข้า เขาออก เขาดึง เขาผลัก เหมือนคนเอานิ้วจิ้มโต๊ะดูว่าโต๊ะตัวนี้ยังแข็งไหม และโต๊ะของไทยคืออะไร โต๊ะของไทยคือของจริง อาหาร น้ำ การผลิต ทางผ่าน มันคือโต๊ะที่คนทั้งโลกยังต้องเอามือมาวาง พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห ค่าเงินบาทที่แกว่งแรง มันจึงไม่ใช่คำสาป แต่มันคือเสียงประกาศว่า ไทยยังอยู่ในสายตา ไทยยังอยู่ในเกม ไทยยังเป็นพื้นที่ที่เงินโลกต้องมาทดสอบ ทีนี้ประเด็นที่ต้องพูดแบบแรงๆเลยนะ ถ้าเรายังมองค่าเงินแบบคนเมา ขึ้นก็เฮ ลงก็ด่า และไม่ยอมเรียนรู้ ไม่ยอมฟังสัญญาณ เราจะกลายเป็นคนที่ถูกโลกลากไปโดยไม่รู้ตัว แต่ถ้าเราฟังเป็น โอ้โห มันจะกลายเป็นพลัง เพราะเราจะเริ่มเห็นว่า โลกกำลังย้ายจากของลอยๆ ไปหาของจริง จากคำพูดไปหาของที่จับต้องได้ จากความเชื่อไปหาความมั่นคงแบบแท้ๆ และนี่แหละที่ไทยมี ไทยอาจไม่พูดดัง ไทยอาจไม่โชว์ power ไทยอาจไม่วิ่งเร็วที่สุด แต่ไทยมีราก พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห ประเทศที่รอดในยุคนี้ ไม่ใช่ประเทศที่เก่งปาก แต่คือประเทศที่ดูแลรากให้ดี ดูแลอาหาร ดูแลน้ำ ดูแลการผลิต ดูแลทางผ่าน แล้วคุมสมดุลให้เป็น จำประโยคนี้ไว้ให้แน่น เงินบาทที่แกว่งคือเสียงเตือน ไม่ใช่เสียงตัดสิน มันกำลังบอกว่า โลกกำลังขยับ และเมื่อโลกขยับ ประเทศที่มีของจริงจะถูกแตะก่อนเสมอ สุดท้ายนี้ขอพูดแบบคนไทยถึงคนไทย พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ๋ย โอ้โห อย่าให้ความกลัวทำให้เราดูถูกตัวเอง อย่าให้ตัวเลขขึ้นลงทำให้เราคิดว่าเราหมดค่า เพราะในวันที่เงินทั้งโลกกำลังหาที่เกาะ ประเทศที่ยังยืนได้ คือประเทศที่มีฐาน มีของจริง มีสติ และรู้ว่าตัวเองยืนอยู่ตรงไหน เอาละจบตรงนี้ จำไว้ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นเหยื่อของเกมค่าเงิน แต่เราเกิดมาเพื่ออ่านเกมให้ขาด และพาประเทศยืนให้มั่นกว่าเดิม แต่มันคือเสียงเตือนที่ดังที่สุดในยุคนี้ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห ฟังให้ดี เพราะตอนหน้าคือบทสรุปของทั้งเรื่อง ไทยควรยืนยังไง ไม่ต้องเลือกข้าง แต่ไม่หลุดจากเกม พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห ตอนนี้เราแค่เริ่มเห็นคลื่น แต่คลื่นลูกใหญ่กว่านี้ยังมาอีก และเมื่อมันมาถึงจริง ค่าเงิน ใครจะยืน ใครจะล้ม มันจะเห็นชัดกว่านี้อีกหลายเท่า พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ๋ย โอ้โห ตอนนี้ยังไม่ต้องกลัว แต่ต้องรู้ทัน ต้องฟังให้ออกว่าเงินกำลังพูดอะไรกับเรา นี่แค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น เรื่องทอง เรื่องจีน เรื่องเงินบาท มันยังมีของแรงกว่านี้รออยู่ข้างหน้า